เฮ้ย เอาแล้ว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 พี่ปลื้ม มันหลุดออกจากกรงมา จระเข้ยักษ์ไปดูใกล้ๆ พี่ปลื้มอยากป้อนตัวเล็กนะครับเขากินกับพี่ปลื้มอยู่นะ
ระวังบอลกันด้วยนะครับยกมือขึ้นมาระวังบอลด้วย1 2 3ไปแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ปลื้มมาที่ไหนครับ
สวัสดีเวิลด์ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์โซนมารีนปาร์ควันนี้เราจะเข้าไปดูสัตว์กันใช่ไหมจากคราวที่แล้วที่เรามาแล้วปิดใช่ไหมครับ
แต่วันนี้โปแล้ว
วันนี้เปิดแล้ววันนี้เราจะไปรับเสื้อ AR ด้วยเสื้อ AR คืออะไรครับพี่ปลื้มเสื้อสัตว์ใช่ไหม
เสื้อช็อต
ที่มีสัตว์ออกมาจากเสื้อได้โดยใช้โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ไปเราเข้าไปกันดีกว่า ไหนครับ
นี่ครับ
นี่พี่ปลื้มได้แล้วครับเสื้อ AR รูปลายนกแก้วมาคอไปเข้าไปข้างในกัน พี่ปลื้มได้ยินเสียงนกแก้วมาคอแล้วครับ เข้าไปดูกันไหนไหนไหน นู่นไง มาดูกันเร็ว พ่อชอบตัวสีฟ้าพี่ปลื้ม พี่ปลื้มชอบสีเหลืองเหรอมีเหรออ๋อท้องสีเหลืองน่ะเหรออ๋อปีกสีฟ้าเหมือนพ่อเลยอ่ะ ดูดิเขาไม่บินไปไหนเลยอ่ะบนระวังต้องมีจระเข้อยู่แน่เลยขึ้นไปดูเร็วไหนจระเข้อยู่ไหน หุย จระเข้นอนอยู่ นั่นมันลอยมาแล้วมันลอยมาแล้ว ปะ อะไรอะไรเอ้า เฮ้ยของจริงหรือเปล่า เฮ้ย มันหลุดออกจากกรงมาเหรอ เฮ้ย เอาแล้ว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 พี่ปลื้ม มันหลุดออกจากกรงมา จระเข้ยักษ์ไปดูใกล้ๆ
ลูกปั้นจระเข้
ของจริงหรือเปล่า
ปั้นจระเข้เฉยๆ
ไปลองจับดูดิมันขยับหรือเปล่า
พ่อลองจับดิ
พี่ปลื้มก็จับสิ
ไม่ขยับ
เฮ้ย ของปลอมใช่ไหม มันแหกกรงออกมาเพื่อนของปลอม <laughs> พี่ปลื้มเสียวหมดเลยพี่ปลื้มระวังนะ สวยมาก ว้าว เขาบินออกมาข้างนอกได้เลยอ่ะดูดิก็ลงไปในน้ำแล้วว้าว เขาสวยมากเลยเพื่อนๆชื่อนกอะไรเนี่ย ปื้มจะมาถ่ายรูปครับแต่ปรากฏตอนนั่งอ่ะเขาหันหัวได้นะพี่ปลื้มตกใจเลยใช่ไหม ใครอยู่ตรงนี้เปล่า นี่ไงเขาหันมาแล้ว <laughs> นู่นไปอยู่ใกล้ๆลองไปอยู่ใกล้ๆดู
พ่อไปด้วย
มาอยู่ใกล้ๆนะถ้าพี่ปลื้มไปอยู่ใกล้ๆเขาจะหันนะ
แม่เอาไว้
นี่ โอ้พี่ปลื้มยืนอยู่บนวัวทะเลเลยปะไปดูข้างในกันวัวทะเลอยู่ข้างในเว้ยกอดมันเลยเหรอ มาวัวทะเลอยู่ข้างในนี้นะ นี่ไงเขาเกาะอยู่ที่กำแพงก็ อยู่ข้างในนี้แน่ๆเลยเขาไปดูกันวัวทะเลอยู่นั่นไง มีปลาด้วยมีกี่ตัววัวทะเลมี3ตัวหรือเปล่า นี่1 2 3อยู่นู่น ไปดูกัน มี4ตัวเหรอ นี่เขามาแล้วพี่ปลื้มมีปลาอยู่ด้วยนะครับ ดูดิ
ปลาตัวเล็ก
โอ้ หางเขาเหมือนใบพายเลยเนาะ
ใช่
ปลาสวายเผือก
ปลาสวยเผือก ปลาสวย
ตัวเขาเป็นสีขาวเผือกเลยอู้มีปลาแรดเผือกด้วย
ไหนเอาปลาเด็ก
อยู่ข้างหลังเห็นล่ะใช่แล้วก็มีปลากายเผือก
นุ่น
นู่นอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะ อันนี้ปลาสวายเผือก
ยังมาหาจีราฟครับ
อ๋อพี่ปลื้มจะไปเลี้ยงอาหารยีราฟเหรอ โอ้แบบเขานี่ใช่ไหมปะ โอ้นี่เขามารอแล้วเพื่อนๆ เฮ้ย ว้าว
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันด้วย
พี่ปลื้มอยากป้อนตัวเล็กนะครับตัวใหญ่เขาจะแย่ง รอก่อนรอก่อนพี่ปลื้มถอยมาดิ <laughs> ตัวใหญ่ก็อยากกินตัวเล็กไม่ถึงใช่ไหม
โอ้ยจุบกันด้วย
โอ้เขาเลียหน้ากันนะ ว้าว
ตอนนี้ยังไม่ได้กิน
ให้เลย นี่ไงนี่ไงวอลลัส <laughs> วอลลัสเขี้ยวใหญ่เหรอ น่า มันน่ากลัวนะ น่ากลัวหรือน่ารักสรุปแล้ว น่ารักนะครับนี่ไงวอลลัส
ไม่
ไหนไหนนู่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 นเขาว่าอยู่นี่ไงเขามาแล้ววอลลัสว้ามาแล้ว
ตัวรัก ตัวรักมันดำน้ำด้วย
ใช่วอลลัสเขาดำน้ำเขาว่ายน้ำเพลินเลยอ่ะ นี่ X World
อยากดูไอ้จุ
X World นี่ก็ต้องเจอไข่อะไรแน่เลยนกกระจอกเทศ ดูดิเขากกไข่อยู่เหมือนของจริงมากนะเห็นไหมเขามีไข่อยู่นี่ก็มีไข่แตกด้วย
ไหนอะใครแตะ
ไข่แตกอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่กำลังป้อนอาหารอยู่เลย มันคืออะไรนกกระตั้วขาว พี่เพิ่งเห็นไหมน่ารักไหม ตัวเล็กมากเลยเขาเพาะพันธุ์ด้วยโอ้เต่ายักษ์
เต่ายักษ์อุ้มน้ำน้ำน้ำ
เขาเดินอยู่นู่นนะ
ตอนนี้มันนอนหลับอยู่นะครับ
ตัวนี้นอนหลับอยู่ใช่ไหม ตรงนู้นก็กินอาหารอยู่เนาะ นี่รถถังนะ
รถจี๊ป
รถถังคันใหญ่มากคุณปื้มป่ะ
จี๊ป
ไปถ่ายกับรถถังหน่อยเร็วอู้ใหญ่มาก
ฉันได้
มีปืนด้วยนะมีปืนใหญ่ด้วยเนี่ย ปืนใหญ่ปุ้งปุ้งปุ้งเลยนะใช่
จะไปขี่รถจี๊ป
รถจิ๊บไหนรถจิ๊บ
นี่ไง
อ๋อมีรถจิ๊บด้วยนะ
รถจี๊ปแล้วก็ปืน
ไปขี่ขึ้นรถจิ๊บสินายทหารจะขี่รถไปไหนครับ
ไปยิงโจร
ไปยิงโจรเลยครับเร็ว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 โจรมาแล้ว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  เร็วเร็วเร็วโจรอยู่ข้างหลังโจรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เร็ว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  มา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 
ยิงโจ
น้องโปรดต้องชอบแน่ๆเลยจิงโจ้อ่ะ
ยิงโจ้
จิงโจ้จิงโจ้มันขี้เหรอสีอะไรสีดำน่าเหรอ
สีดำ
เขากินหญ้าใช่ไหม ใช่ปะ
เขากินได้เยอะเลย
อยู่ตรงนู้นก็เยอะเลยเนาะ โอ้ไปพ่อได้ยินเสียงนกฟลามิงโก้แล้วไปดูกัน
ฟลามิงโก้
อเมริกันฟลามิงโก้
ใช่
ว้าวดูดิว้าวเยอะเลย
ฟลามิงโก้
อุ้ยก็ตกใจพี่ปื้มอ่ะ ตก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 
มันออกไข่ไหมอ่ะ
มันออกไข่ไหมอ่ะน่าจะออกนะแต่เจ้าหน้าที่น่าจะเก็บไปแล้วนะ
นั่นนะที่น่าจะกิน
ใช่ อ่ะไปเลี้ยงอูฐกันไปซื้ออาหารพี่ปื้มให้เลยถอยมานะถอยมาว้าว ว้าว ให้น้องบ้างให้น้องบ้างแบ่งกัน
เดี๋ยวพี่จิ้มให้
เดี๋ยวพี่ปื้มจะจิ้มให้น้องโปรดนะครับ
โอเค
อ้าวแม่กับน้องโปรดจะให้บ้างนะครับ ว้าว ตัวนี้จะกินกล้วยพี่ปื้มถอยมาห่างๆหน่อย
ปื้มถอยมาทางนี้ลูก
โอเคเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวอูฐกัดตูดเอานะ เก่งมากเลย เอาลุยสวนแฟนซีคาร์ฟกันต่อ อู้มีแต่ปลาคาร์ฟสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ย โว้ยเยอะมาก
ปื้มหยิบเอาที่แม่ถุง
เยอะไหม
หยิบเอาในถุงลูกหยิบเอา
มาเต็มเลย โอ้อยู่ใกล้ๆมีแต่สีสวยๆเลยเนาะ เด็กๆมองกล้องกันหน่อย โอ้มาเยอะเลย เขาเบียดกันเลยอ่ะ เขากินยังจวบจวบจวบเลยอ่ะว้า ว้าหมดแล้วนะ
โอ้โหเยอะมากเลยเอาเก็บถุง้เก็บถุง
โอ มีแต่สีสวยๆเลยเนาะพี่ปลื้มเนาะ ถูกใจหรือยังหมดแล้วโอ้พี่ปลื้มสมเสร็จอาบน้ำอยู่ นี่ไง
น้ำอยู่
เขานอนอยู่ในน้ำเลยนะ
อาบน้ำอยู่
ใช่ เอาไปดูใกล้ๆกันหน่อยเร็วเด็กๆ เขาใจดีปะ ดูดิเขาอาบน้ำอยู่นะ
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มีปลานิลอยู่ในนั้นด้วย เฮ้ย
มาเร็ว
สมเสร็จดำน้ำได้ด้วย
ใช่
พ่อเพิ่งรู้ดูดิเขาร้อนเหรอ
เขาร้อน
เขาดำน้ำไปแล้ว
อู้
เฮ้ย
อุ้ย
ดำน้ำได้ด้วยเฉยเลย
ใช่
นั่นๆเขาหายใจปุ๋ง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 ขึ้นมาเลย <laughs> เราจะเลี้ยงอาหารนกกันดีกว่า ไปเข้าไปข้างในเลยโอ้ดูนกเกาะหัวเต็มหัวแม่เลย อ๋อพี่ปลื้มมานกมาแล้วพี่ปลื้มมาดู พี่ปลื้มดูที่มือพ่อนี่ เห็นไหม เขามาแล้วเขามาแล้ว มันกัดคอ
อย่าหลับตาดิ
มันกัดคอเจ็บมาก โอ้ยเขามากินเต็มมือเลยนะ
กินเบาๆเขากินเบาๆ
โหตอนนี้นกมาลุมเด็กๆกันใหญ่เลย
คือไม่ต้องยื่นอยู่เฉยๆให้มันเดินมา
นกมาลุมเด็กๆกันแล้วเด็กๆ
โอ้ย
มีอาหารเยอะเหรอครับ
ได้เดี๋ยวมีอาหารเยอะ
เด็กๆมีอาหารเยอะก็มาลุมเด็กๆกันใหญ่เลย ถือโคนไว้เฉยๆครับเขาจะกินเองนะพี่ปลื้มนะ
ถือเฉยๆเอามานี่
ถือเฉยๆไม่ต้องโอ้ยต้องป้อน พี่ปลื้มจะต้องถือเฉยๆไม่ต้องป้อนให้เขา เขาจะหากินเองไหมเขากินไปแล้ว
อ้าวน้องโกนล่ะ
น้ำลายหรือว่าเขาอึใส่
เขาไม่ให้ทำอย่างนั้น
น้ำลายเขาเหรอถือไว้
นี่
เขากินกับพี่ปลื้มอยู่นะ ถือเฉยๆถือเฉยๆเขาจะมาหาเนาะ นี่เขากินไอติมไอโคนแล้ว
ลูกป้อนนั้นก็เอามาแล้ว
สนุกไหมครับพี่ปลื้ม
ธนู
น่ารักเนาะ
ว้าว
ดูแทะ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  จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
นี่ไง
เห็นไหม นั่นไง เขากินกับมือเลย
เด็กไปให้มันกิน
พี่ปลื้มให้อาหารหงส์แล้ววุ้ยหง
มาแม่ถือให้มา
มาแม่ช่วยให้แม่เลี้ยงด้วย
แม่ช่วยหน่อย
หนูหยิบแล้วก็เอาให้
โอ้หงส์มันมาหาพี่ปลื้มแล้วครับ
โกรธไม่ได้หยิบ โยนลงไปเลย
โยนไว้ห่างๆหน่อยก็ได้นี่
โอ้โห
ว้าว
เหมือนเลี้ยงมาครับเลยอ่ะ
เหมือนเลี้ยงปลาคาร์ฟเอ้ยมีปลาบึกมากินด้วย
ไหน
นั่นไงเห็นปากมันอยู่นะ
เห็นเปล่า นั่นไงปลาบึกมาด้วยเห็นไหม
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกมันมากินด้วย
ว้า วขอได้
<laughs>
ให้มัน
ปลาบึกโอ้แม่พี่ปื้มให้ทั้งซองเลยครับ ว้า มันกินมา เลย ไปโลมากัน
โลมากัน
โลมาโชว์ เย้
เอ๊
และนี่ครับมาทั้งหมด 4ตัวแล้วก็ยังัมีอีก4ท่านครับ
โลมามาแล้วนะคร บ เอ๊
ท่านแรกครับราณี นาทีสุนทรีแล้วก็พี่ปากกาต่อไปสิ เมย่า
ต่อด้วยลิซ่าแล้วก็เจนนี่ โอ้
รู้จักชื่อแล้วต่อไปจับมือกันหน่อย1 2 3จับมือ
โอ้โห น่ารักมาก แนะนำชื่อกันไปแล้วนะคะ แล้วก็จับมือกันอย่างเป็นทางการ คราวนี้เรามาดูลีลาของการเล่นมายากลกันบ้างดีกว่า
โอเคพร้อมครับทั้ง4ตัวกับการรับบอลกลางอากาศ1 2 3
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยค่ะ
ไปกันแล้วครับเชิญเลย ดีมาก
โย่
และตอนนำมาส่งคืนครับทุกท่านครับขอกำลังใจหน่อยปรบมือดังๆให้กับเขาสักนิดนึงครับผม
โอเค one two three jumping and touching.
ยังไม่พอเหลืออีกหนึ่งลูกแหมมาพอดีเลย
ไม่รอช้าเลย ช่วงนี้นะคะจับตาดูได้เลยค่ะพร้อมแล้ว one two ช่วงนี้ค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะร่วมสนุกกับทางโชว์ของเรานั่นก็คือยกมือขึ้นรอไว้ได้เลยนะคะ ชูมือขึ้นมาสูงๆได้เลยค่ะ
ระวังบอลกันด้วยนะครับยกมือขึ้นมาระวังบอลด้วย1 2 3ไปแล้ว ระวังศีรษะครับผม
โลมาเตะบอลมา
โอเค เริ่มบอลครับ1 2 3ไปแล้ว
เก่งไหมเก่งเนาะ
โอ้โห เร็วแรงมาก เป็นยังไงคะท่านผู้มีเกียรติคะถ้าชื่นชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ยังไม่พอนี่เอกวันมาแล้ว
โอ้โห วิ่งไปแบบไม่รอให้ถามไม่ให้คุยกันเลย
ชุดนี้ครับเราเรียกว่า water ski ครับพร้อมไปแล้วครับดันไปด้านหน้าเลย ช่วยแม่
โอ้โห ยังอยู่ไหมคะ
อยู่นี่เลย
ค่ะ โอเค
พอแล้ว
พร้อมแล้วนะคราวนี้เทรนเนอร์หนึ่งท่านกับโลมาสองตัวถ้าพร้อมแล้วค่ะ
ได้ลูก
โอ้โห กลับตรงไหน กลับตรงนี้
นะคะแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนั่นเองจะเป็นยังไงนั้นจับตาดูค่ะ
กับโรเก็ตโชว์ครับขึ้นมา ยก ท่าแปลกๆว่ะ
ท่านผู้เกียรติค่ะและชื่นชอบต้องขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้ง
เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโชว์ความสามารถโชว์สกายบอร์ด
เรียกได้ว่าเป็นการ balance นั่นเอง
นี่
โอ้
แล้วก็ไปโชว์ตัวด้านหน้าครับ slide out ครับ one two three ไป
จ้าเอ๋ ส่งรอยยิ้มกันด้านหน้าเวทีนะคะตรงนี้สมัยซาฟารีนั่นเองว้าว เนี่ยแหละค่ะท่านไหนที่ต้องการจะถ่ายรูปกับน้องๆ
ตอนนี้เมื่อกี้พี่ปลื้มเผลอหลับไปตอนโชว์สิงโตทะเลใช่ไหม ตอนนี้ตื่นมาเราจะกลับบ้านแล้วแต่พี่ปลื้มมาเจออะไรครับ เจอม้าพี่ปลื้มอยากเลี้ยงม้าใช่ไหมครับ ไปเราไปเลี้ยงม้ากันก่อนกลับเนาะเดี๋ยววันหลังเราจะมาอีกเนาะ ว้าเขาปากมาแล้ว ใกล้ๆหน่อย นี่ตัวนี้เขาเคลียร์รอ
เอาเร็วมาเยอะเลย
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วตัวดำตัวดำ ว้าว ตัวเล็กเขาบอกขอหน่อยขอหน่อย
ดูตัวเล็กแล้ว
ใช่ตัวเล็กได้กินแล้วนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ้าม อ้ามงำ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 
เหลือสอง
อุ้ยหมาร้อง
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายนะครับหมดแล้วเอาไปเก็บ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเนาะเราน่าจะมีคลิปถัดไปอีกเพราะพี่ปลื้มยังเดินไม่ครบเนาะ วันนี้เริ่มเย็นแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับเด็กๆอยากกลับบ้านแล้ว